สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางลาวสตาร์ของวันที่ 14 เดือน 7 2564 มาแบ่งปันค่ะ 2 ตัวบนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของวันที่ 14 นะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนค่ะ วันที่ 13 เดือน 7 นะคะ ตารางกำลังวันของเรานะคะ เมื่อวานให้ 5 9 4 8 2 แล้วก็ 3 นะคะ ตัวเด่นนะคะแอดให้ 9 กับ 8 ตัวรอง 2 นะคะ วิ่งรูดค่ะ รอบแรกนะคะลาวสตาร์รอบแรกออก 4 6 7 นะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ 08 ของเราให้เด่น 8 นะคะ ตารางกำลังวันมีค่ะ แล้วก็เข้าเด่น 8 นะคะแต่ว่าแอดมินเจาะข้ามค่ะ เจาะหลุดค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP ผลที่ออกนะคะ 493 นะคะ ตารางกำลังวันของเรามี 9 ค่ะ มี 3 ค่ะ แล้วก็ตัวเด่นของเรานะคะ 9 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ แล้วก็เข้า 93 ตรงๆนะคะ ส่วน 26 ล่าง ของเราให้เข้าตัวรอง 2 นะคะ แต่ว่าแอดมินเจาะหลุดนะคะ มีแต่ 252 เนาะ แล้วก็ 9229 ค่ะ 26 ไม่มีต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สรุปแล้วเมื่อวานนะคะลาวสตาร์เข้ารอบ VIP กับเพื่อนๆจะ 93 ตรงๆนะคะ ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางลาวสตาร์ของวันที่ 14 นะคะ ฟังคำเตือนก่อนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดชมเพื่อความบันเทิง เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ขึ้นอยู่กับโชคแต่ละคนด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงเนาะ มาดูแนวทางลาวสตาร์ของวันที่ 14 เดือน 7 นะคะ 2 ตัวบนล่างค่ะ ตารางกำลังวันนะคะ วันนี้แอดมีให้ 6 0 4 2 7 1 9 และก็ 3 นะคะ ตัวเด่นของแอดจะให้ 4 กับ 0 นะคะ ตัวรองจะมี 3 1 7 นะคะ วิ่งรูดค่ะ วันนี้แอดฟันที่ 0 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดเจาะให้ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ก็จะมี 04 03 06 01 07 05 นะคะ 46 41 47 42 49 นะคะ 39 31 37 36 34 ค่ะ ชุดกันก็จะมี 79 81 91 98 87 71 แล้วก็ 11 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 04 06 07 46 41 39 37 ชุดกันก็3 91 กับ 87 นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ตารางกำลังวันของเราส่วนมากจะเข้านะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองจับไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ